ตกใจหมดแล้ว น้ำจะละมั้ง
ซอยนี้แหละ ซอยนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมีบ้านอยู่หลังนึง
สะดือมังกือครับสะดือมังกรนะครับ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่อ่าวเตยงามสัตหีบนะครับ ผาจุฬาภรณ์นะครับ
เดี๋ยวตามเราไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วเราตามเราไปเลยครับ
สิไปบ่ครับสิไปบ่
นี่เรานี่วันนี้เราเดินทางมาเที่ยว
ออกมาที่ชลบุรีครับสัตหีบครับ
แล้วตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนต่อครับ
สัตหีบครับวันนี้ครับ
เหรอครับ ไปหาดเตยงามใช่ไหมครับ
ไปเที่ยวหาดเตยงามแล้วจะไปสะดือดูสะดือมังกร
อ๋อ
ตอนนี้ดูสะดือกูก่อนแล้วกัน
อ่ะดูกันเลยครับ
นี่ก็เป็นครอบครัวของพวกเรานะครับ
ครับ
ครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนะครับ
ตากล้องไม่เกี่ยวนะ
อันนี้อันนี้ครับนี่นี่ซูโม่ครับซูโม่
นี่ครับนี่ครับสะดือมังกรครับ
อยู่เฉย
ผู้ใดขับรถให้เราน่ะ
ต้องเล่นชุดนี้แหละ
ไปขึ้น
ไอชุดนี้ไหวอันนี้ได้ถาม
นี่จะไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนลูกบอกดิ
ผมมันเด็กดอยเลยครับเนี่ย
ไปไหนไปไหนบอกเที่ยวทะเลบอกดิ ทะเลพอดีจะไปเที่ยวทะเลครับ ทะเลอะไรไม่รู้ครับเดาเอาฟลุกฟลุกรู้จักฟลุกปะ
ตอนนี้นะครับบ่รู้ว่าเขาสิพาไปใส่กันผมเมา
ไปน้ำเข้าตี
ครับ เมา เมาหลาย
โอ้เป็นแต่ที่โตเนาะเจ้าเนาะ
คิดฮอนเมีย
โอ้
ครับ
เล่นโทรศัพท์อีกแล้วครับเลย เอาหันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยอ่ามีใครบ้างตอนนี้อ่าน้องเน็ตวะเนี่ย หันหน้าหันหน้าอ่า อันนั้นป้า ป้ายอนฮีครับยอนฮีเสื้อแดงหันหน้าหน่อยครับ
อ๋อถ้าใครนั้นไอ้นัตโต้ขับใช่ป่ะ
ต้อยขับ
บอกให้รถชาวบ้าน
โอ้วันหลังวันหลังมึงไม่ต้องมาเลยบอกมึงรำคาญไอ้เหี้ยนี่จริงๆเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ากุญแจอยู่
<laughs>
เอา ไปยังอ่ะสิเลย
ไปเลยไปเลย
ช้ามากเลย
อ่านะครับอ่าตอนนี้เราก็เข้ามานะครับ
อ่าตอนนี้เข้ามา สมมุติ
ฮะ
ทหารเรือนะครับ
โอ้
ตอนนี้สัปเหร่อเขาสิงสถิตอยู่ปสอง ชั้นห้าแต่เราไม่เข้าไปหรอก
เข้าหน่อยแล้วกัน
ไม่เข้า เพราะว่าเฮ้ยขอโทษครับเพราะเราจะไปโอ้ยโอ้ยอาทิตย์เอ้ยโอ้ไม่ใช่ ลีลาจัด ลีลานะ คนขับรถคนนี้ลีลาเนี่ยลีลาจัด โอ้ยขอดูใบอนุญาตเหรอ เอาแล้วพี่ยุทธไม่มีบัตรอ่ะ ทำไงอ่ะเราไม่เราไม่ได้ถ่ายหรอกเราคนเราอยากดูเรามีกล้อง
ไม่ขี้อวดงี้นะนภัส
กับเมียไม่ใช่ไหมกับเมียนะ โอ้ย
ไก่พันนี้ ผมกินอดเมียผม ผมห่วงเมีย
เมียนะปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขานะ
เฮ้ย
แ
ถึงแล้วครับ
ทะลวงทะลวง ทะลวง
ทะเล
โอ้ทะเลลืมไป ก็หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยว ทะลวงโอ้ยไม่เคยเจอทะลวง
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขายได้ พรุ่งนี้ว่าอ่ะตอนนี้เราถึงไหนครับ ตอนนี้เราถึงที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ อันนี้ให้ให้นี่
หาดเตยงามครับ
ใส่ก่อนเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนแป๊บนึง
เปิ้ลไปใส่ด้วยรองเท้าใคร
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาเอ่อด่านวชิราลงกรณ์นะฮะ
โยมถ่ายนู่นหน่อย
ชีวิต ชีวิตไม่ไม่มีใครถ่ายด้วยไง
อ่ะพร้อมยังเอารอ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  หนึ่งสอง
แบบชีวิตแบบ ชีวิตห่างๆไม่มีใครถ่ายด้วย
ทำไมไม่หล่อเลย
เหนื่อยเนี่ยก็นั่งกินก่อน
ไหนนั่งอยู่ตัวไหนแล้วออกไป
พาน้องไปด้วยนะลูกนาโต้อยู่ไหนอุ้ยอันนี้กระเด็นขึ้นสวยเลย
เมื่อกี้มีเกิดซึนามิมานะฮะ
เปิดถ่ายเอาเก็ต
ตอนนี้ผมว่าจะลงน้ำแต่ผมก็ไม่กล้าลงเพราะว่ากางเกงผมไม่มีเปลี่ยนนะครับ
เรียกให้มันเรียกให้มันทำ
หรือผมจะโดดลงไปดีครับเนี่ย โอ้ยมันน้ำมันใสมากเลยนะ
เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ ลิงเหงาเปล่า ลิงเหงาเปล่า ลิงเหงาหรือว่าแมวเหงา
สมน้ำหน้าว่าอยากให้เมียมา เมียไปโรงเรียน
แมวเหงาแมวเหงา
เพื่อนมันจะได้ถ่ายไม่ทำดิ เอาน้องมาใกล้ๆเดี๋ยวน้อง อันพัด โอเค
นั่งมันหมาป่วยเลย
ไปมาได้นี่เลยภาพต่ำเลย ตอนแรกกำลังดี
นมเคยเคยเคยหมาหมาหมาป่วยนะ
แล้วตื่นเกินออกไปออกไป
หมาป่วยทำไมอย่างนี้ใหญ่มาเฮ้ยกิ๊กเนาะใจอย่างนั้นแหละเท่ อู้มันนอกลายแม่หนูอ้าวเอาลูกของลูกมึงด้วย
โอ้พาน้องเขาไปลึกเลย
ลูกกิ๊กลูกกิ๊ก
น้ำใส่ดีเธอ
พาน้องมาตรงนี้
มันไม่รู้ก็ไม่มันเลย
ไม่รู้
จากพี่ไป
เก็บไม่ใส่ชุดอาบน้ำว่ายน้ำมันได้บ่อย
เอาหันมาถ่ายอู้
อ่ะพ่อใหญ่อยู่กลางพ่อใหญ่อยู่กลางกลางนั่งอยู่กลาง
ลุกไม่งั้นร้านจมน้ำ
อ๋อสต็อปไว้ก่อนนี่แล้วค่อยถ่าย จะถ่ายรูปครับ
ไหนละทำอะไรนะคะ
ผมจะถ่ายรูปครับ ไม่ธรรมดา
ไหนไหนดูน้องสาวนี่เรียกน้องสาวอ่ะ
อันนี้น้องสาวเล่นน้ำไม่ได้วันนี้เป็นเมนครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือน
นะครับ เอ้าซื้อมาแล้วไง
แล้วไปหยิบไปตรงไหน ไม่แก้วเราเนี่ย
ที่ซื้อน้ำแข็งอ่ะมึงหยิบออกกี่ใบเอาหยิบออกหมดเลย
เอา
หยิบออกทำไม
แก้วเราแล้วเนี่ย
แล้วนภัสถือมาเมื่อกี้ไง
ไม่ได้ถือมา
นภัสถือมาสองใบ
ก็สองใบเอง
หายไปไหนสาม
แล้วมือผมถือตั้งเยอะ
เอาเอาเอา
ลูกหลานน่ะ หนูดูน้องเลยนะคะ
หยิบออกให้อยู่สามสี่ใบห้าใบนี่แหละ
เออ
สามใบ
โอเคเก็บไว้ก่อน
เอาที่มาที่
ลงน้ำแล้ว
ไม่ตั้งหลักเลย
มันยังมียืด
อยู่นิ่ง
เดี๋ยวข้าวไม่ผูกยังครับข้าว
ครับ
นึกว่าผูกผูกแส้นดัง
ข้าวข้าวเป็นไงข้าว
หน่อย
เชือกขาวเชือกเอาไว้ผูกวัวผูกควายไงครับ
ก็ตาเขาบอกว่ามาว่า
ที่แย่เข้าจมูกแล้วก็ล็อกคอไง
โดดน้ำจริงไอ้นั่นน่ะ
บอกกับ